นางนิตยา หายีเซ็ง เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาเป็นคนตากใบ จังหวัดนราธิวาส จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาส ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมรสกับนายมะรอแซะ หายีเซ็ง มีบุตรจำนวน สาม คน เริ่มบรรจุรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองระดับหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายทะเบียนและบัตรงานทะเบียนราษฎร ณ อำเภอตากใบ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน และดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองชำนาญงาน รวมอายุรับราชการ สามสิบเจ็ด ปี
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
สวัสดีค่ะ พี่นิตยายีเซ็งนะคะสำหรับความรู้สึกของพี่ก็ไม่มีอะไรมากอย่างแรกก็ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ทำงานร่วมกันมาหลายสิบปี ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา จนถึงวันที่พี่เกษียณ ซึ่งก็นับว่าเป็นโชคดีของพี่ที่ได้กลับมาทำงานในอำเภอบ้านเกิด ได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ เพื่อนร่วมงานที่ดีๆ สุดท้ายนี้พี่ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกับการทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกล ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป ให้เธอได้ความสบายใจ